ขาดอากาศหายใจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง ตอนนี้น้องอายุ ยี่สิบแปด แล้วค่ะ เจอกาแฟโกโก้ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ไปดูคลิปน้องได้กดไปที่รูปโปรไฟล์ของน้องลุงสิริเพนได้ ตอนตอนนี้น้องก็จับราวเดินได้ตอนแรกๆ เมื่อสองปีที่ผ่านมาน่ะครูกระแตเจอน้องลุงค่ะ แม้แต่จับโทรศัพท์นี้ยังไม่มีแรงเลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะน้องจับ ที่สำหรับยืนได้แล้วก็นั่งแล้วก็ทำคลิป ยาวๆได้ น้องเก่งอัจฉริยะมากๆ นี่คือ เอ่อรีวิวผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ แม้แต่ตัวครูกระแตได้ตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก เพราะว่าไม่มีฮอร์โมนเรื่องของการตัดเอามดลูกออกอย่างเงี้ยค่ะ ใครได้ดื่มก็ได้ผลลัพธ์ขอบคุณคุณ วิชื่ออะไรนะคะ คุณเดี๋ยวนะคะครูกระแตต้องขออ่านชื่อนิดนึงเพราะว่า สุวตีใช่ไหมคะ คุณ สุขภาพดีมีความสุขคุณสุวตีชื่อเล่นสแลดฝากให้เพื่อนๆรู้จักด้วยนะคะ เพราะว่าส่งกุหลาบส่ง กำลังใจมาให้ วันนี้หนึ่งกำลังใจให้กับคนไลฟ์สดค่ะ คนไลฟ์สดก็มีกำลังใจแล้วส่งต่อให้กับผู้คนเนาะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาในไลฟ์สดมันเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันการแชร์ออกไปการส่งต่อออกไปก็เป็นการให้ทุกคนนะคะได้เข้ามาในไลฟ์สด พอทุกคนพิมพ์หรือเคาะหัวใจแล้วมาพิมพ์อะค่ะทุกคนก็จะเห็นโปรไฟล์แล้วก็สามารถทักและก็เกี่ยวก้อยกันและกันได้ค่ะ อย่างที่น้องลุงบอกว่าใช่ค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าการออกมาไลฟ์สดมันมีประโยชน์มากๆ ถ้าใครอะค่ะไลฟ์สดครั้งแรกอะค่ะ ไลฟ์สดครั้งแรกก็เป็นเรื่องปกติเนาะครูกระแตก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ไลฟ์สดครั้งแรกก็ไลฟ์อยู่คนเดียวที่บ้านนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันตื่นเต้นอะไรใช่ไหมคะเพราะมันเป็นครั้งแรกสวัสดีค่ะพี่ต้อม มันเป็นครั้งแรกนะคะ อากาศก็ดีดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราอะไรที่เป็นของใหม่ เราก็ ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้จะยังไงมันก็มือไม้ก็สั่นไปค่ะ แต่พอครั้งที่หนึ่งผ่านไป ครั้งที่สองผ่านไปครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ของครูกระแตก็ไม่รู้ว่าครั้งที่เท่าไหร่แล้วค่ะ อยู่ในกลุ่มรายรับห้องแม่มดออนไลน์ทั่วโลกอยู่ในกลุ่ม เค พี ไอ ก็เพียงแค่ว่าครูกระแตไลฟ์สดในแพลตฟอร์ม TikTok นะคะ เวลานี้ค่ะ เวลานี้ก็แจ้งไปในกลุ่มแล้วก็กดกล้องขึ้นไลฟ์สดเลยค่ะ แล้วก็แบบนี้เลยค่ะ แอปใน TikTok ก็มีให้แล้วก็ เราก็ไลฟ์สดได้ปกติเลยค่ะ หัวข้อเราก็ก็เอาสิ่งที่ ทั้งวันวันนี้ค่ะ มาส่งต่อเขาเรียกว่าสรุปจบมาให้ในหนึ่งชั่วโมงครูกระแตจะไลฟ์ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ เพิ่งมาใหม่ค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะอ่าใครทุกคนเกี่ยวก้อยกับคุณพี่ วิวันไหมคะ ชื่อชื่อวิวันไหมคะ ที่บอกว่าเพิ่งมาใหม่ค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เกี่ยวก้อยเป็นกัลยาณมิตรซึ่งกันและกันถ้าสนใจนะคะ อยากจะ ร่วมทำธุรกิจกับแบรนด์บริษัทแม่มดออนไลน์นะคะ ทักไปที่โปรไฟล์ของครูกระแตได้นะคะ ครูกระแตยินดีต้อนรับค่ะ สอนเราสอนในเรื่องของการทำธุรกิจให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะของคุณอของคุณพี่มี อยู่สวิตเซอร์แลนด์เหรอคะ อ๋ออิตาลีไปไปสวิสหรือว่าไปอิตาลีคะ ตอนตอนนี้อยู่สวิส จากโคราช วิทจากโคราชอยู่สวิส เป็นคนโคราชใช่ไหมคะเป็นคนโคราชใช่ไหมคะพี่วิ อ่ะคนโคราชอ่ะคนโคราชก็มาป้ากันเดี๋ยวครูกระแตติดตามนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวฉันติดตามแกเด้อพี่วิแกชื่อแกชื่อชื่อวิไหมคะ เพราะว่าหนูเคยไปสวิตอยู่ค่ะสวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมคะหนูหนูไปไปมา เมื่อกี่ปีแล้วค่ะหนูไปเพราะว่าหนูอยู่บริษัทญาติแล้วไม่ได้ไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ก็จะเป็นประเทศหนึ่งที่หนูอยากกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะพี่ ถ้าถ้ามีโอกาสจะได้ไปเจอกันที่สวิตเซอร์แลนด์เด้อ พี่ไปทำงานอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์เลยไหมคะพี่วิ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูก็ติดตามในช่องของพี่วิแล้วนะ มีแฮชแท็กโควิดด้วย อ่า พี่วิก็ไปกดติดตามช่องหนูได้เด้อหนูหนูอยู่จักราชพี่วิเป็นคน อำเภออะไรอะค่ะ โอ้ยสาวโคราชนี่สวยเนาะโดดเด่นมากเลย แต่งงานอยู่ที่นี่ค่ะคนสวิตเซอร์แลนด์นะคะใจดีมากๆเลยค่ะแล้วเขาก็ชอบคนไทย พี่วิโชคดีมากๆเลยขนลุก ดีใจกับพี่วิด้วยที่ แต่งงานกับคนสวิตเลยใช่ไหมคะได้ไปอยู่กับคนสวิตอ้าวห้วยแถลงก็จักราชก็ใกล้กันเด้ ดีใจดีใจดีใจเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปเที่ยวสวิตเด้อหนูไปไปขึ้นไอ้จุอะไรนะจุงฟาวแล้วก็เมทัลฮอล